ตอนเด็กๆ พ่อแม่ก็ให้เรากินน้ำเปล่า ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แต่รู้ไหมคะว่า นั่นเป็นความเชื่อที่ผิด และบางทีลูกอาจจะไม่โชคดีแบบเราก็ได้ เพราะว่ามีเด็กหลายคนที่ได้รับอันตรายจากการป้อนน้ำก่อน 6 เดือน อยากรู้ไหมคะว่า อันตรายอย่างไร มาดูกันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ไม่เจ็บไม่จนทุกท่านเลยค่ะ ถึงแม้ว่าน้ำเปล่าจะดูไม่เป็นอันตราย แต่ไม่จำเป็นต้องป้อนน้ำเปล่าให้ทารกนะคะ เพราะว่าในน้ำนมแม่เองก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะขาดน้ำเลยล่ะค่ะ การป้อนน้ำให้ทารกจะส่งผลเสียอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ 1. ได้รับประโยชน์จากนมแม่น้อย เพราะว่ากระเพาะอาหารของทารกยังเล็กมาก การให้ลูกกินน้ำตามเข้าไป จะทำให้น้ำเข้าไปแทนที่นมในกระเพาะ ลูกจะรู้สึกอิ่ม และกินนมแม่หรือว่านมผสมได้น้อยลง ขาดสารอาหารที่จำเป็น อีกทั้งยังทำให้คุณแม่มีโอกาสที่จะน้ำนมลดลง จากการที่ลูกดูดนมน้อยลงได้อีกด้วย เสี่ยงต่อภาวะการขาดสารอาหาร ส่งผลต่อการเจริญเติบโต และทำให้มีพัฒนาการล่าช้าอีกด้วยนะคะ 2. ระบบทางเดินอาหาร เพราะกระเพาะอาหารของทารกยังไม่เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ จึงไม่สามารถย่อยสลายและดูดซึมอาหาร รวมถึงยังไม่มีแรงขับย่อยอาหารอื่นๆ ที่นอกเหนือจากนมแม่ได้ อาจส่งผลให้ท้องอืดและปวดท้อง ทำให้ร่างกายเกิดปัญหาเกลือแร่ในร่างกายต่ำ ส่งผลให้มีอาการซึม เบื่ออาหารและป่วยตามมาได้นะคะ หากปล่อยให้ลูกกินน้ำตามหลังกินนมไปเรื่อยๆ เมื่อลูกโตขึ้นก็จะมีระบบย่อยอาหารที่ไม่ดีตามไปด้วยค่ะ 3. มีโอกาสติดเชื้อทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะจากความสะอาดของภาชนะ หรือจากน้ำที่สะอาดไม่เพียงพอ เด็กอายุต่ำกว่า 6-12 เดือน ไม่ควรกินน้ำกรอง หรือว่าน้ำขวดโดยไม่ได้ผ่านการต้มก่อน เพราะว่าภูมิต้านทานของเด็กยังน้อย มีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางอาหารได้ง่ายค่ะ 4. อาจเกิดภาวะน้ำเป็นพิษ ภาวะนี้เกิดขึ้นได้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า 6 เดือน การป้อนน้ำให้เด็กมากเกินไป จะทำให้ไตของเด็กซึ่งยังทำงานได้ไม่เต็มที่ ไม่สามารถกรองของเหลวได้ทัน อีกทั้งอาจไปเจือจางความเข้มข้นของโซเดียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญของร่างกาย ที่ช่วยรักษาสมดุลน้ำระหว่างภายในและภายนอกเซลล์ เด็กที่ได้รับน้ำมากเกินกว่าร่างกายจะปรับสมดุลได้ อาจส่งผลให้เกิดความผิดปกติต่อสมอง เกิดสมองบวม เสียชีวิตได้ อันตรายมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม หากลูกอยู่ในวัย 5 เดือนครึ่ง เกือบๆจะ 6 เดือน และคุณหมอให้ทานอาหารเสริมได้แล้ว ลูกน้อยสามารถทานน้ำได้ในปริมาณ 1-2 ออนซ์ต่อวัน เนื่องจากอาหารเสริมบางประเภท มีลักษณะข้นเหนียว จึงต้องทานน้ำตามค่ะ และที่สำคัญ อย่าลืมเช็ดเหงือก เช็ดลิ้นให้ลูกทุกครั้ง เพื่อป้องกันการหมักหมมเป็นสาเหตุของเชื้อราได้นะคะ เพราะทุกการดูแลต้องการความใส่ใจ ไม่ปล่อยให้ลูกต้องเสี่ยงอันตราย
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร